Broken glass under my feet, crack sharp.
เกมนั้นเลดไดมอนด์มีอยู่3คะแนน เกมปะทักวหาลักษ์ ซ้ายนั้นยังไงตรงนี้เกือบไปครับ อดิศักดิ์ เปลี่ยนออกขวาสมยศ ลองยกขึ้นหน้ามาให้ที่ธรรมลักษ์กลับตัวได้ตรงนี้แล้วยิงโหเรียบร้อยเลยครับ จังหวะเบียดของปะทักวหาลักษ์นั้นเอาไม่อยู่ครับ แล้วสัญญาณมาลองปั่นเลยตรงนี้มากะจะเล่นสามเหลี่ยมของบุญช่วยครับแต่กดโดนจิ้มอ้าวบอลมาเข้าทางเจ้าสปาร์ตันโยกเข้าซ้ายแล้วตรงนี้มามีฟาวแล้วครับ โอ้ปะทักวาหาลักษ์ครับเกี่ยวไม่โดนบอลตรงนั้นไปโดนขาสปาร์ตันเต็มๆแล้วก็1ใบเหลืองเลยครับของออกขวาสมยศเปลี่ยนมาซ้ายตรงนี้ประยุทธ์อ้าวแล้วบอลตกพื้นยังไงแล้วก็เรียบร้อยครับ ว่าออกมาเคลียร์ไม่ขาดครับทางด้านประยุทธ์ครับ ออกมา2จิต2ใจว่าบอลมันอยู่ในกรอบหรือเปล่าหรือว่าอยู่นอกกรอบก็เลยตัดสินใจจะใช้เท้าแล้วแม่พลาดเองตรงนั้นครับ ตั้งเกมของทางด้านเลดไดมอนด์แม่ยิงของพรชัยตรงนี้นพนนท์ยังปฏิเสธได้อดิศักดิ์อ้าวแล้วขวาใหม่พื้นที่กว้างแล้วแม่ตรงนี้ได้ถ่ายกันเท้าสู่เท้าครับหอยป้ายแดงแล้วอนุกูลยิงดอกนี้โหเรียบร้อยเลยครับ คมกริบเลยครับลูกยิงของอนุกูลเจริญกุลครับ เล่นจังหวะเดียวกันเข้าไปถึงบริเวณ กรอบทางด้านขวาเอาลงโลดคืนมาสุวิทย์จิ้มตรงกลางแล้วพิธีนันจะแหวกพรชัยออกซ้ายแล้วรัฐพลแปะลูกนี้เอาเรียบร้อยครับตามมาได้เหมือนกันครับทางด้านรัฐพลบุญลักษณ์ครับ ตามมาเป็น1-3สมยศทุ่มฝากไปอนุชากลับตัวได้แล้วยิงตรงนี้โอ้โหแล้วบอลปิ้นเข้าประตูไปเลยครับ ปฏิเสธไม่ออกจริงๆครับทางด้านประยุทธ์นิยมพงศ์ครับ แล้วก็เป็นทางด้านเจ้าหนุ่มครับอนุชาเหมือนทองครับบวกสกอร์ที่4ให้กับทางด้านหอยป้ายแดงขึ้นนำเลดไดมอนด์ไปแล้วครับ4-1กดให้ปะทักปล่อยให้วิสุทธ์ปั่นตรงนั้นโหเทคตัวของเอกรัฐก็ยังเอาไม่ได้แล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมครับ ก็เป็น3คะแนนของทางด้านหอยป้ายแดง XAB อันดามันครับเอาชนะเลดไดมอนด์ไปได้ด้วยสกอร์4-1 เดี๋ยวพัก ทางด้านคนคอนนั้นผ่านเกมแรกมายังไม่มีคะแนนครับ พวกเขาไปพ่ายให้กับทางด้านหอยป้ายแดง XAB อันดามันมา0-2 ยังทั้งเพ เกมครึ่งแรกเริ่มต้นครับคนคอนได้เล่นก่อนมานิทัศน์ป้ายเข้าตรงกลางติดสงการกระดกคืนมาครับมนตรีแล้วมาแล้วนิทัศน์พลิกหนีออกขวาสุนทรตั้งป้อมแล้วจริงตรงนี้ยังไม่ผ่านมือหลุดขึ้นไปปาดมาแล้วนิทัศน์มาไหลแล้วจริงของเจ้าอูตรงนี้โหชนเสายังไม่ได้ครับ อุทิศักดิ์ตรงกลางเติมขึ้นมาครับสารนนโตเหมแล้วเคาะออกซ้ายครับเจ้าอูดไพฑูรย์ลงปั่นลูกนี้โห คมกริบเลยครับ เห็นช่องแล้วก็ปั่นด้วยขวาตรงนี้ครับ บอลมันไม่แรงเท่าไหร่ครับแต่น้ำหนักและทิศทางมันได้ครับ แล้วก็ปลดล็อกจนได้ครับของทางด้านขับเจนครับ ยังตามหลังอยู่ลูกเดียวครับ แล้วสัญญาณมาเลือกปั่นด้วยซ้ายตรงนั้นแล้วโมโหเรียบร้อยเลยครับ เข้าไปจุดนัดพบพอดีครับบริเวณศีรษะของทางด้านธีรยุทธ์บุญชูแก้วครับมา ทำให้กลับมาเท่ากันครับที่1-1ต้อง reset กันใหม่หมดเลยครับตรงนี้ฮะ สานนท์ให้ไปมานพคืนมาสานนท์เปิดมาตัวไกลแล้วมองตรงนี้ห่อเรียบร้อยเลยครับ โอ้ยืนอยู่เน่งๆเลยครับทางด้านอัสมีแวยูโซไม่มีตัวตามมาประกบครับแล้วทางด้านสลายุทธยิ้มสุดตรงนั้นก็ไม่นึกว่าจะมีใครเติมขึ้นมาเหมือนกันครับ ของขับเจนครับให้มานิทัศน์ชูปาน นิทัศน์แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวจบเกมครับ ก็เป็น3คะแนนของทางด้านขับเจนครับเฉือนเอาชนะคนคอนไปได้ครับด้วยสกอร์2-1ครับ ทางด้านวิกตอรี่สมาย FC ครับมาในเสื้อสีเขียวกางเกงขาวครับพบกับ VP ออสตินเอ็กกับตันโนในเสื้อสีเหลืองทองเกงดำครับปวิงบางจากตรงกลางสลาวุธยิ้มสุดกับทางด้านอับดุลล็อกกียะครับและหน้าเป้านั้นเป็นวิพาทยาธรเกมครึ่งแรกเริ่มต้นครับทางด้าน VP ออสตินได้เล่นก่อนครับบุกจากซ้ายไปขวา เราสวนกลับคืนมาตรงนี้สลาวุธจิ้มคืนมาแล้วไม่ต้องปัดทิ้งเลยครับ ของอ้าวภูเก็ตวิกตอแล้ววิกตอรี่ทำอ้าวเสียบจังหวะตรงนี้แล้วยิงอีกทีนึงโอ้ยังไม่ได้ครับ โอ้เหลือจะเชื่อครับมาเอี้ยวตัวเล่ของทางด้านอภิชัยนาคพงศ์ควบกันมาใหญ่แล้วครับวีระชัยซ้ายกิติพงศ์แล้วเลือกตรงนี้กิติพงศ์เรียบร้อยเลยครับ แปรเสาแรกเลยครับ ขึ้นนำแล้วครับทางด้าน VP ออสติน1-0 จากกิตติพงษ์ลงรัก ให้ไปประวิงไหลมาอับดุลเลาะห์บังแล้วตรงนี้แม่โดนสกัดวิพาทยิงแล้วฉลับเข้าไปเลยครับ เอาได้เหมือนกันครับเป็นทางด้านวิพาทยาทรครับ ตีเสมอให้กับทางด้านวิกตอรี่สมายครับกลับมาเท่ากันแล้ว1-1ไอคอร์สมาแล้วยังไปติดไกรศรีมองของทางด้านเจ้าพิษแล้วยังไงตรงนี้กิติพงษ์ ยังได้ครับที่กิติพงษ์ลงรักครับ เอาจนได้ครับประตูที่2ของตัวเขาแล้วก็ทำให้ทางด้าน VP ออสตินนั้นขึ้นนำเป็น2-1ครับ แล้วยิงของวีระชัยตรงนี้โหคมกริบเลยครับ ภาพตัดกลับมาครับจังหวะยิงของวีระชัยพรหมวงศ์ครับ ด้วยขวาเต็มๆตรงนั้นครับสามเหลี่ยมเลยครับก็ขึ้นนำเป็น3-1ไหลต่อมากิติพงศ์ย้อนแถว2แล้วยิงของสายันยังไม่ตรงกรอบ แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวจบเกมครับ ก็เป็น3คะแนนของ VP ออสติน X กับตันนุครับเอาชนะวิกตอรี่สมาย FC ไปได้ด้วยสกอร์3-1ครับนอกสนามไลฟ์ครับก็ขอนำท่านผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามชมกันต่อครับเกมคู่ที่4ประจำสัปดาห์ที่2ครับ ก่อนเริ่มเกมนั้นทางด้าน VP บ้านอยู่หลองครับเก็บ3คะแนนได้จากนัดแรกครับจากการเอาชนะ VP ออสติน X กับตันนุมา1-0อยู่ในอันดับที่4ของตารางทองครับขวาโชคชัยจำรูนศิลป์ ตรงกลางนั้นเป็นทางด้าน ชัยวุฒิขอชัยเลือกให้ที่ว่างครับแม่ไปที่ทางด้านกับตันไหลแล้วยัดมาตรงนี้ติดดำรงแล้วยิงซ้ำอีกทีของเอกพงศ์ยังไม่ได้ครับ สุทธิชัยทุ่มฝั่งมาอาลีกลับตัวเข้าซ้ายแล้วยิงตรงนี้ยังไม่ได้ครับออนชลสิทธิ์ครับลงมาเอาจังหวะนี้แล้วจะลุยขึ้นไปเข้าซ้ายแล้วยิงตรงนี้โอ้เรียบร้อยเลยครับ อันตรายครับสำหรับทางด้านชลสิทธิ์ถิ่นเกาะยาวครับ บังนี่ขนาดว่าบังแล้วครับแล้วผู้รักษาประตูอยู่ถูกตำแหน่งแล้วแต่ก็ยังทะลักเข้าประตูไปได้ครับยัดคืนมาแล้วชลสิทธิ์พักบอลได้เข้าซ้ายยิงดอกนี้ยังไม่ผ่านมือครับ ทุ่มเข้ามาในกรอบแล้วติดวันพิทักษ์ชลสิทธิ์มาเกี่ยวแล้วจะยิงตรงนี้ ปั๊มที่บอลด้วยกันทั้งคู่ครับแล้วสุทธิชัยจะแหวกอ้าวไม่ผ่านนิกูลแต่มีผู้เล่นบาดเจ็บแล้วตรงนั้นครับ
Tear down the walls around my heart. I won't be silenced. Burn to break free. No one owns what's inside of me.
ชลสิทธิ์จะแหวกหนีเข้าซ้ายยิงตรงนี้ ยังไม่ได้ครับลูกที่2ของยกยาวขึ้นไปตรงนี้ติดสุทธิชัยอาลีตัดอ้าวนิกูลตัดได้แล้วปีดาเลือกยิงเลยแล้วก็อ้าว โอ้ทะลุขึ้นไปเฉยเลยครับอ้าวแล้วกลับมาเท่ากันซะอย่างนั้นครับ เสมอกันแล้ว1-1ครับจากลูกยิงของปีดาขันปานครับ แล้วสัญญาณมาสุทธิชัยปั่นลูกนี้แม่ต้องปัดทิ้งเลยครับ ดำรงแก้วศิลาลุงอรุณจะยังไม่ได้ครับนิกูลหวดตรงนี้ก็หลุดออกข้างและผู้ตัดสินเป่าสัญญาณจบเกมครับก็แบ่งแต้มกันไปแบบสุดมันเลยครับเสมอกันที่1-1เดี๋ยวพักกัน ไม้ประดับ FC ครับเกมที่แล้วนั้นยังไม่มีคะแนนครับ ไปพ่ายให้กับทางด้านขับเจนมา1-4ครับ เกมครึ่งแรกเริ่มต้นครับลิเบโดได้หลังไม่ผ่านอุสมานปีชาเจอ อุสมานจะหนีอ้าวบางของทางด้านไม้ประดับทุ่มฝากมาอดิศักดิ์โดนบีบแล้วเจ้าเอสอนเพชรครับตัดได้ให้มาวสุพลตั้งป้อมให้ไปแล้วเจ้าเอแม่ค่อยๆไหลเข้าประตูไปเลยครับตรงนี้ครับ ปลดล็อกจนได้ครับเจ้าเอสอนเพชรชาติมนตรีครับขึ้นนำแล้ว 1-0 ทางด้านลิเบโดเอ็กน้องมิกกี้ขึ้นนำครับ แล้วจังหวะนี้เติมของทางด้านลิเบโดเจ้าเอสอนเพชรไหลไปแล้วภาสพันธ์ยิงลูกนี้โหไม่เหลือครับ killer pass เลยครับของทางด้านเจ้าเอสอนเพชรชาติมนตรีครับ ไปถึงภาสพันธ์นั้นไม่ต้องจับเลยครับเอียงตัวแล้วก็แปรสวนตัวทางด้านจ่าสุรินทร์สุวรรณรัตน์เข้าไปเป็น2-0แล้วพี่พลเจอกับเจ้าเอสอนเพชรอ้าวเจ้าเอฉกไปได้ตรงนี้แล้วจิ้ม ไปเฉียวคานปรากฏ เลือกเปิดขึ้นหน้าแล้วตรงนี้บอลตกพื้นแล้วเจ้าเอสอนเพชรกระดกข้ามผู้รักษาประตูแล้วก็เรียบร้อยครับ เหนือชั้นเลยครับลูกยิงของทางด้านเจ้าเอสอนเพชรครับ เหลือบเห็นทางด้านจ่าสุรินทร์นั้นออกมาจะเอาบอล แล้วเปลี่ยนจุดให้เจ้าเอยิงตรงนี้โหชนเสา คืนมาอุสมานสายที่อิทธิพลตั้งป้อมยิงตรงนั้นสามเหลี่ยมแต่ยังปฏิเสธได้ครับเจ้าอิทธิพลยัดเข้าไปไม่ผ่านอนุชาคิดดีเหมือนกันแล้วมาอุสมานให้ลูกนี้ หลุดออกข้างและผู้ตัดสิน เป่านกหวีดยาวจบเกมครับ ก็เป็น3คะแนนของทางด้านลิเบอร์โดครับเอาชนะไม้ประดับไปได้ด้วยสกอร์3-0